ONE one 1 TWO two 2 THREE three 3 FOUR four 4 FIVE five 5 SIX six 6 SEVEN seven 7 EIGHT eight 8 NINE nine 9 TEN ten 10
วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันนะคะ ในเรื่องวาดผักให้ครบ 5 ค่ะ ก็คือให้เด็กสังเกตผักทางด้านบนนี้นะคะ และวาดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ และเขียนลำดับการวาดลงในวงกลมใต้ภาพให้ถูกต้อง ภาพแรกเราก็จะมาเลือกด้านบนค่ะ ว่าเราจะเลือกผักผลไม้ชนิดไหน เพื่อวาดเป็นรูปแรกนะคะ คุณน้ำน่าจะวาดอะไรที่มันวาดง่ายๆ ก็น่าจะเป็นแครอทค่ะ น้ำจะวาดแครอท วาดไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ ภาพที่2มังคุด มังคุด ภาพที่3คุณน้ำวาดพริก พริกหยวกค่ะ เป็นพริกเม็ดใหญ่ ภาพที่3 ต่อมาภาพที่4 วาดกระหล่ำนะคะ กลมๆค่ะ มีก้านด้านล่างนิดนึงค่ะ ภาพที่5วาดอะไรนี่นะ วาดมะเขือยาวแล้วกันค่ะ เมื่อวาดครบ 5 ภาพแล้ว เราจะมาเริ่มเขียนลำดับตัวเลขในการวาดค่ะ อะไรที่คุณน้ำวาดเป็นลำดับแรกคะ อะไรคะ แครอท เราก็จะเขียนเลข1 เพราะเป็นอันดับที่1 ที่คุณครูวาดนะคะ ต่อมาอันดับที่2 มังคุด ก็ใส่เลข 2 ต่อมาอันดับที่ 3 พริกนะคะ พริก อันดับที่ 4 กะหล่ำ เขียนเลข 4 ลงไปค่ะ เพราะว่าวาดเป็นภาพที่ 4 นะคะ อันดับที่ 5 อันดับสุดท้ายค่ะ มะเขือยาว เขียนเลข 5 ลงไปค่ะ อันดับที่ 5 และเสร็จแล้วค่ะ ระบายสีภาพที่ตัวเองวาดด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาในหน้าที่ 31 นะคะ หน้าที่ 31 เป็นการบ้านเรื่องหนักเบาตามลำดับ เขาบอกให้เด็กๆเขียนตัวเลขจำนวนผักค่ะ ผลไม้ ลงในช่องสี่เหลี่ยมของเด็กสองคนนี้ให้ถูกต้อง โดยการนับผักผลไม้นะคะ นับได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงไปค่ะ และฟังปริศนาคำกรและระบายสีภาพคำตอบที่ถูกต้อง ฟังปริศนาคำกรและระบายสีภาพให้ถูกต้อง คำกรบอกว่าอะไร เราจะไประบายผักผลไม้ชนิดนั้นนะคะ ข้อแรกเขาบอกให้เด็กๆนับค่ะ เราจะมานับ ฟักทอง 1 2 3 4 5 นับได้ 5 ลูก ใส่เลขอะไรคะ ใส่เลข 5 ต่อมาแตงโม 1 2 3 4 5 6 นับได้ 6 ใส่เลข 6 นะคะ ต่อมามาดูกิโลที่เขาชั่งสิคะ ตาชั่ง อันนี้ได้ 5 ค่ะ 5 กิโล ส่วนแตงโมได้ 6 กิโลค่ะ หนักกว่าอะไรคะ หนักกว่าฟักทองนะคะ แตงโมหนักกว่าฟักทอง และเรามาฟังปริศนาคำกรกันค่ะ เขาบอกว่า ผักผลไม้ในกิโลไหน หนักมากกว่าใคร กินได้แข็งแรง ผักผลไม้ชนิดไหนหนักกว่าคะ ค่ะ ฟักทองหรือว่าแตงโมหนักกว่ากันคะ คุณครูว่า แตงโม เพราะฉะนั้นเราจะระบายสีแตงโมนะคะ ระบายสีเด็ก แตงโม ตาชั่ง ระบายให้สวยงามนะคะ หน้านี้เป็นการบ้านค่ะ
สำหรับวันนี้ครูน้ำขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ